ขั้นตอนการใช้งานนะคะ เข้าไปที่แอป Dafit นะคะ แล้วก็ให้เปิดบลูทูธ ดูว่าเปิดบลูทูธหรือยังนะคะ เปิดบลูทูธเสร็จเข้าไปที่แอป Dafit นะ แล้วก็มาที่ปุ่มนี้ ให้เชื่อมต่อนะคะ โดยการค้นหานาฬิกาเพิ่มอุปกรณ์ อ่า แล้วเราก็มารุ่นดูรุ่นนาฬิกาของเราว่ารุ่นไหน ดู ดี สอง เอ บี อ่า เป็นตัวนี้ แล้วก็กดเชื่อม อันนี้ก็จะซิงเข้านาฬิกาได้เรียบร้อย เมื่อจับคู่เสร็จปุ๊บ อ่า เวลาก็จะตรงกัน อันนี้เป็นเวลาเที่ยง สาม นาทีก็จะตรงกันกับโทรศัพท์นะคะ เราสามารถเซตตั้งค่าของนาฬิกาเนี่ยจากมือถือได้เลยจากในตัวแอปนะ การส่งข้อความก็คือเราต้องการให้นาฬิกาเราแจ้งเตือนอะไรบ้าง ถ้าต้องการแจ้งโทรศัพท์ข้อความ Facebook เราก็ปิดอย่างอื่นหมดได้ แล้วก็กดปิดกดเปิดอันที่เราชอบได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บมีตั้งค่าอะไรได้อีก ตั้งค่าอื่นๆนะคะ เราก็สามารถมาตั้งแจ้งเตือนนั่งนาน เราต้องการแจ้งเตือนให้เอ่อเรานั่งไม่เกินเท่าไหร่ การวัดหัวใจเราจะวัดทั้งวันไหม ถ้าเราวัดทั้งวันก็จะเปลืองแบตเตอรี่ ถ้าเราต้องการวัดต่อครั้งเราก็ไปวัดในนาฬิกานะคะ อ่า แล้วก็พลิกหน้าจอแสดงมือถือแสดงเวลานะคะ เวลาที่เราใส่ข้อมือเนี่ยเราก็สามารถพลิกข้อมือ แล้วนาฬิกาก็โชว์เวลาได้เลย แจ้งเตือนดื่มน้ำ อันนี้เราก็สามารถเล่นในแอปได้นะคะ ว่าเราต้องการตั้งค่าอะไรบ้าง เปลี่ยนหน้าจอนะคะ เราต้องการเปลี่ยนหน้าจออะไร เราก็เข้ามาเลือกในตรงนี้ได้ สามารถตั้งเป็นหน้าจอรูปเราก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้มาสู่ขั้นตอนการเล่นโทรศัพท์ อ่า เสร็จเรียบร้อยเราก็มาเล่นที่นาฬิกา ในส่วนของนาฬิกาเราสามารถใส่ที่ข้อมือได้เลย เมื่อใส่ที่ข้อมือนะคะ หน้าแรกเนี่ยเวลาที่เราปัดมาจะเป็นก้าวเดิน ถ้าเราใส่ที่ข้อมือจะมีเซ็นเซอร์จับกับข้อมือเรา แล้วก็นับดูว่าเต้น เอ่อ มันจะนับให้อัตโนมัติแล้วนะว่าวันหนึ่งเราเดินกี่ก้าวนะคะ แล้วก็เดินไปกี่กิโลเผาผลาญกี่แคลอรี่ ปัดไปอีกก็คืออันนี้วัดการนอนหลับ ให้เราใส่ที่ข้อมือแล้วนอนนะ อันแรกเนี่ยตัวนี้จะเป็นการนอนหลับ ว่านอนหลับสนิทกี่ชั่วโมง หลับไม่สนิทกี่ชั่วโมง ประมาณตอนเก้าโมงเช้าเขาจะประมวลผลให้ อันนี้เป็นโทรศัพท์ เราสามารถโทรที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเราต้องการกลับมาหน้าแรกให้เรากดปุ่มนี้นะคะ เราต้องการ เราต้องการฟังเพลง เดี๋ยวเราต้องการโทรก่อน อันนี้เราก็สามารถกดเบอร์ได้เลย แล้วเราก็กดสีเขียวนะคะ ตัวลำโพงนี้สามารถออกตรงด้านข้าง สามารถคุยโทรศัพท์ได้เลย อ่ะ เสร็จปุ๊บ อันนี้เป็นควบคุมการฟังเพลง ให้เราเปิดบลูทูธแล้วก็เปิดเพลงในโทรศัพท์นะคะ มันก็จะทำให้เราสามารถควบคุมการฟังเพลงเลื่อน เอ่อ เพลงไปข้างหน้า ถอยเพลงไปข้างหลังได้ เดี๋ยวลองฟัง YouTube กัน อันนี้ก็จะออกที่ นาฬิกานะคะ อ่า เราต้องการเปลี่ยนเพลง บลูทูธ อ่า เพลงก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลย เนี่ยค่ะ นาฬิกาก็จะมีข้อดีในเรื่องการควบคุมการฟังเพลงได้ อ่ะ มีอะไรได้อีกนะคะ ก็จะมีการวัดหัวใจ เวลาเราจะวัดหัวใจเนี่ยให้เราใส่ที่ข้อมือนะคะ มันก็จะวัดให้เราว่าเต้นกี่ครั้ง ปัดไปอีกก็เป็นความดันนะคะ เวลาเราจะวัดเราก็ใส่ที่ข้อมือแล้วก็กดหนึ่งครั้ง อันนี้พอเราไม่ใส่มันก็จะไม่วัดให้ อันนี้ก็จะเป็นการวัดออกซิเจนนะคะ วัดออกซิเจนก็จะดูว่าออกซิเจนเราได้เท่าไหร่ แล้วก็กดหนึ่งครั้ง ถ้าเราไม่ใส่ที่ข้อมือมันก็จะขึ้นมาว่าเราไม่ใส่นะ ยังไงก็ตามถ้าเราต้องการให้วัดได้เท่าไหร่เนี่ยให้เราใส่ข้อมือ แล้วก็รอประมาณ ครึ่งนาทีนะคะ ตัวเลขก็จะขึ้น ค่าปกติก็คือต้องมากกว่า เก้าสิบห้า ขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็จะแจ้งเตือนไลน์ได้ด้วย แล้วก็ปัดได้ ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศ ตัวนี้จะซิงก์กับโทรศัพท์นะคะ สภาพอากาศก็คือ สามสิบห้า องศา อ่ะ ถ้าเราต้องการเข้าเมนูนะคะ ให้เราปัด ขึ้น อ่ะ ปัดขึ้นจะเป็นแจ้งเตือน ปึ๊บ อ่ะ ปัดขวานะคะ ปัดด้านซ้าย อันนี้จะเป็นสเต็ป เป็นการนอน เป็น heart rate เราก็เข้ามาข้างในได้เลย ถ้าเราต้องการวัดอะไร บี พี คือความดัน ออกซิเจน โทรศัพท์ Exercise อันนี้กรณีเราออกกำลังกาย เราก็เข้าไปที่ Exercise ถ้าเราออกกำลังกายชนิดไหน เช่นปั่นจักรยาน เราก็กดเข้าปั่นจักรยาน แล้วเราก็ใส่ที่ข้อมือปั่นจักรยานได้เลย ระหว่างที่ปั่นจักรยานก็จะจับเวลา แล้วก็จับหัวใจขณะปั่นจักรยาน ดูการเผาผลาญแคลอรี่ให้ด้วยค่ะ เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดออกได้เลย ถ้าเราต้องการออกกำลังกายชนิดไหนให้เราเข้ามาในนี้ได้นะคะ บาสเกตบอล ฟุตบอล ว่ายน้ำ แต่ไม่แนะนำให้ใส่ว่ายน้ำนะคะ เพราะว่าจะทำให้เซ็นเซอร์เสียเร็ว ปึ๊บ ชัตเตอร์ อันนี้เป็นถ่ายรูป เพื่อควบคุมเพลงนะคะ โปรแกรมค่อนข้างเยอะ เราก็ลองเล่นดูได้ อันนี้เป็นการตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ ก็สามารถตั้งนาฬิกาปลุกได้ด้วย หน้าจอสามารถเปลี่ยนได้นะคะ โดยการกดค้าง แล้วก็เปลี่ยนได้เลยว่าเราจะเอาหน้าจอแบบไหน แบบนี้ก็แค่กดหนึ่งที ต้องการเปลี่ยนอีกก็กดค้างไว้นะคะ แล้วก็เลื่อน ถ้าจะเอาอันไหนก็กดหนึ่งที แค่นี้ค่ะ